ปรับโฉมหน้ามนไฟหน้าหล่อเท่ มอเตอร์คู่ขับสี่แรง 408 ม้า ภายในเรียบหรูสไตล์สวีเดน และตอนนี้เราอยู่บนรถคันที่เราจะรีวิวกันแล้วนะครับผมกับ Volvo XC40 Recharge Pure Electric คันนี้ที่เขาเพิ่งมีการปรับโฉมไปไม่นานมากนะครับและแน่นอนครับรถเนี่ยเราก็ได้รับมาจากพี่วอให้เรามายืมมาลองขับรีวิวกันเหมือนเดิมสวัสดีครับพี่วอครับ
สวัสดีครับออฟยินดีครับเจอกันอีกแล้ว
ครับผมคือพอดีคราวที่แล้วเราเคยรีวิวไปแล้วใช่ไหมครับพี่วอแต่ว่ามันเป็นรุ่นก่อนปรับโฉม
ใช่เลยครับเราเจอกันหลายรอบ ครับ
คราวนี้พอมันปรับโฉมปุ๊บราคาตัวรถมันอยู่ที่ 2,690,000 บาทเนี่ย
ใช่เลย
ก็มีคนดูถามมาเยอะว่าคันนี้แบบทำยังไงมันคุ้มค่าไหมมันน่าจะจ่ายไหมอะไรเงี้ยครับเลยไม่แน่ใจว่าราคานี้เนี่ยคนซื้อเขาต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกไหมครับพี่วอ
โอ้ง่ายมากครับออฟครับคือตอนนี้เนี่ยราคาของเราเนี่ยเป็นราคาที่นิ่งแล้ว
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็มันสอดคล้องกับเทรนด์ของรถไฟฟ้า
อืม
นะครับซึ่งทาง Volvo เองโดยเฉพาะที่ MW เรามีโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้านะครับสวนกระแสเลยนะครับในขณะที่ดอกเบี้ยขึ้นแต่ที่
อืม
MW เราเนี่ย
ครับ
เราให้ฟรีดอกเบี้ยเลย 0% ขับไปยาวๆจุกๆเลย
ครับ
48 เดือน
48 เดือน
พอไหม
ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยสักบาทพี่วอ
ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยและยังเอาประกันชั้นหนึ่งไปอีก
โอ้โห ประกันชั้นหนึ่งแถมให้อีก
ฟรีครับฟรีเลยปีแรกขับไปเลยขับอย่างเดียวไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วไม่ต้องจ่ายค่าประกันแล้ว
ปีแรก ครับ
และยังมีการรับประกันไปกับตัวรถ5 ปี 150,000 กิโล
5 ปี 150,000 กิโลแล้วพวกแบตเตอรี่ล่ะครับ
8 ปีครับ
8 ปีนะ
ยาวๆนะขับลืมเลย
ครับแล้วพี่วอบอกว่าไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วแต่อยู่บ้านเนี่ยต้องชาร์จไฟเขามี
เหมือนเดิม
wall charger ให้ไหมครับ
อยากได้ไหม
อยากได้สิครับ
อยากได้ MW จัดให้ รับไปเลยครับ
มี wall charger ให้ด้วย
หมดละ
โอ้โห
มันตรงกับที่ออฟพูดนะครับราคานี้คือจบแล้วนะครับ
เรียกได้ว่าเอารถออกจากโชว์รูมดอกเบี้ยก็ไม่ต้องเสียการรับประกัน warranty ยาวๆนะครับแถมไม่มี wall charger ที่บ้านประกันชั้นหนึ่งทุกอย่างเลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ครบจบเลย
มีอะไรยังไม่ได้อีกไหม
โอ้นึกไม่ออกแล้วครับผม
ไม่มีนะครับ
แต่ว่าราคานี้เนี่ย
MW จัดให้
ครบจบขับรถออกไปใช้ได้เลย
ใช่ครับออฟ
โอ้โหเดี๋ยว
ดีใจนะที่มาอีก
ครับผมแน่นอนครับพี่วอเดี๋ยวมาขับอีกหลายคันแน่เลยนะครับ
ครับมาเอาโปรดีๆไปครับ ยินดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราต้องขอบคุณพี่วอนะครับขอเอารถออกไปขับรีวิวกันก่อน
ไปเลยครับขับให้สนุกนะครับ
ไปเลยนะครับพี่วอได้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ความหรูหราและการตกแต่งภายในห้องโดยสารของเจ้า Volvo คันนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากการตกแต่งสไตล์ Swedish ในประเทศสวีเดนซึ่งเป็นประเทศต้นกำเนิดของแบรนด์ Volvo เขานะครับผมและดูด้านหน้าสิ trim การตกแต่งเรืองแสงนะยามกลางคืนที่เขาเพิ่มเติมเข้ามาในรุ่นปรับโฉมนี้นะเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากทิวเขาครับนี่อุทยานแห่งชาติอบิสโกของสวีเดน ไม่ธรรมดานะครับและดูสิเขาตัดกับสีแบบโครเมียมนะสีดำเงานะและ mechanic ที่ใช้เนี่ย เฮ้ยมันหรูหราจริงๆ พวกปุ่มแอร์พวงมาลัยในชิ้นโครเมียมตรงนี้โคตรสวยดูดีนะครับ และนอกจากนี้การตกแต่งครับตัวเบาะภายในห้องโดยสารเนี่ยเขายังใช้เป็นวัสดุผ้านะครับกับหนังสังเคราะห์ ที่เขาบอกว่าเขาใช้แบบนี้เป็นเพราะว่าเขาต้องการเนี่ยรักโลกนะครับลดการใช้เนี่ยวัตถุดิบจากสัตว์นะรวมถึงเนี่ยหนังแท้เนี่ยกระบวนการฟอกสีเนี่ยมันเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมมาก ซึ่งอันนี้เขาก็มีการแบบปรับเพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งดูดีนะ ถึงเป็นหนังสังเคราะห์แต่วัสดุเนื้อหนังละเอียดใช้ได้ นั่งสบายนะครับ แล้วก็เบาะหลังเนี่ยยังพับได้แบบ 60-40 อีกต่างหากเรียบเลยนะครับ การตกแต่งเขาเนี่ยเหมือนยกโซฟาในบ้านนะมาไว้บนรถ และมีการตกแต่งสไตล์เหมือนห้องนั่งเล่นเนี่ย อันนี้ถือว่า Volvo เขาทำได้ดีเลยทีเดียว ดีไซน์ตัวรถนะครับของเจ้า XC40 รุ่นปรับโฉมคันนี้ถือว่ามีความลงตัวกลมกล่อมมากขึ้นนะ สังเกตได้จากไฟด้านหน้าครับเห็นไหมมันตวัดขึ้นไปตรงนี้เล็มขึ้นไปหน่อยนึงเนี่ยทำให้มันดูแบบลงตัวกับกระจังหน้านะครับแบบทึบที่เขาออกแบบมาเนี่ยบวกกับเส้นสายเนี่ยของ Volvo เนี่ยที่เขาทำได้ดีอยู่แล้ว แล้วสีครับเขาตัดมานะเป็นสี two-tone ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตและก็หรูหราในเวลาเดียวกันนะครับเป็น black roof ด้านบน แล้วก็เสาด้านท้ายรถเขาจะมีความหนาๆนิดนึง ให้มันมีความเหมือนรถแบบ fastback รถแบบเอาไปลุยๆดูสปอร์ตหน่อยๆนะครับผม แล้วก็ล้อคันนี้ยังมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว ที่ขนาดเนี่ยมัน match กำลังดีกับตัวรถนะครับผม เป็นแบบ two-tone ปัดเงา ยางให้มายางดีเลยนะ Pirelli P0 นะครับ ยางให้มาไซส์ขนาดไม่เท่ากันนะครับ ด้านหน้าเนี้ยมีขนาด 235/50 แต่ยางหลังเนี่ยจะกว้างกว่านะครับ 255/45 เอ้ยโดยรวมเนี่ยเส้นสายเนี่ยเขาก็ออกแบบมาใช้ได้นะ แล้วก็ด้านท้ายครับถือว่าดีไซน์ที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของ Volvo เขานะครับผมไฟท้ายเนี่ยเป็นแนวตั้งยาวลงมานะครับผมและประตูท้ายเนี่ยยังเป็นแบบว่า Hands Free Tailgate เปิดปิดด้วยไฟฟ้า แล้วก็มี Kick Sensor ให้มาด้วย ระบบ Infotainment และเครื่องเสียงของคันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผมพัฒนาโดย Google นะ โดยชุด OS ตัวนี้เขาเรียกว่า Android Automotive OS นะครับเขามีการฝัง service ของ Google มาไว้ในรถคันนี้เลย อย่างนี้ Google Map โห เราใช้กันบ่อยมากเนี่ย เราไม่ต้องแบบไปต่อจอต่อ CarPlay แล้วนะ แม้ว่าคันนี้จะรองรับ CarPlay แบบเสียบสายก็ตามนะครับ ลองดูดิทำงานได้ไหลลื่น แล้วเราก็สามารถสั่งแบบโอเค Google เนี่ยรถคันนี้ได้เลย นอกจากนี้มันยังโชว์ด้วยนะ ว่าพอเราไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยแบตเราจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์และทำงานได้ค่อนข้างแม่นเลยทีเดียว ลองดูครับคิดไม่ออกบอกไม่ถูกกดปุ่มตรงนี้ครับ กลับมาที่หน้าหลักนะ เอ้ยเหมือนเวลาเล่น iPad อย่างเงี้ยกดปุ่ม Home ออกมาถือว่าทำงานได้ดี และการใช้งานก็ง่ายนะครับ ไม่ต้องเรียนรู้อะไรเยอะ เมนูเนี่ยเข้าใจง่าย เหมือนเอาแท็บเล็ตดีๆตัวหนึ่งเนี่ยมาตั้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งจอมีขนาด 9 นิ้ว แนวตั้งเนี่ยให้เรามองเห็นง่าย แล้วมันก็เอียงมาทางคนขับนิดๆเอ้ย ควบคุมสัมผัสได้ไหม ไม่เกิน 1 เอื้อมมือแขนนะครับ และก็ทำงานร่วมกับจอมาตรวัดตรงนี้ขนาด 12.3 นิ้ว สามารถโชว์แผนที่ร่วมกันได้ แต่ไม่เราเวลาขับไปเนี่ยไม่ต้องมองงี้ แต่เรามองอย่างนี้ เอ้ยทำได้เลยนะครับ และเครื่องเสียงคันนี้ไม่ธรรมดา Harman Kardon ลำโพง 13 ตำแหน่งนะครับ พร้อมซับวูเฟอร์และมี Amplifier ครับ 600 วัตต์ เครื่องเสียงนี่โคตรดีนะ ในเครื่องเสียงรถราคาต่ำกว่า 3 ล้านบาท คันนี้ถือว่าทำได้ดีจริงๆ ลองฟังสั้นๆ
おしゃれしても駅に着く頃には汗だく夏が来た。
โหเจ๋งมาก เสียงเบส soundstage นะกว้างมาก สามารถปรับนะครับให้มัน surround ไปถึงด้านหลังได้ ดีจริงๆ ความโปร่งความสบายในห้องโดยสารนะครับ คันนี้หายห่วงเลยมาพร้อมกับ Panoramic Sunroof ซึ่งข้อดีของ XC40 คือจะมีม่านเนี่ยสามารถปิดได้ด้วยนะครับ แต่ว่าคันนี้เองจริงๆเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะว่าเขาติดฟิล์ม V-Kool Black XEV ซึ่งอันนี้เป็นฟิล์มใหม่ล่าสุดที่เขาคิดค้นและพัฒนาขึ้นมาเพื่อรถไฟฟ้าและรถไฮบริดโดยเฉพาะนะครับ ตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยผลิตด้วย Advanced Nano Technology ที่เขาบอกว่าดำสนิทไม่มีส่วนผสมของโลหะดำนอกสว่างในนะไม่ให้เรามองเห็นได้ดีเลยแล้วโคตรใสเคลียร์มองเห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับ แล้วก็กันรังสีอินฟราเรดได้สูงสุดถึง 94% นะ รวมถึงครับชั้นสารเคลือบกันรอยเนี่ยใหม่ล่าสุดของเขาทำให้การติดตั้งเนี่ยทำได้ง่าย แล้วก็เนื้อฟิล์มมีความคงทนในระยะยาวนะ ตัวนี้เขาบอกว่ารับประกัน 5 ปีนะ แต่เท่าที่ใช้มาเนี่ย V-Kool มันทนมากใช้ได้นานกว่านั้นอยู่แล้วนะครับผม และพิเศษครับสำหรับผู้ชมที่สุดรีวิวนะครับจากฟิล์มตัวนี้นะครับเขาจะเริ่มต้น 24,000 ถึง 26,000 อย่างคันนี้ไซส์ใหญ่สุดก็คือ 26,000 ไม่รวมซันรูฟนะครับทักไปครับ V-Kool นะ Facebook หรือว่า Line แอดก็ได้ V-Kool Thailand ครับ และบอกว่ามาจากที่สุดรีวิวนะครับ รับไปเลยส่วนลด 7,000 บาท เหลือแบบเท่าไหร่อะ 17,000 เริ่มต้น 17,000 เท่านั้นเอง ราคาดีมากนะครับ ก็ไปลองดูกันได้นะครับ ให้เราเนี่ยสามารถเดินทางไปได้สบายๆ อันนี้บานหลังครับติด 80 นะ หลังคาติด 80 ข้างๆ คู่หน้าครับติด 40 ยืนข้างนอกเนี่ยมองไม่เห็นข้างในจริงๆ แต่ข้างในเนี่ยเคลียร์สมชื่อเขานะครับผม และห้องโดยสารคันนี้ก็ต้องบอกว่านั่งสบายนะ อันนี้ข้างหน้านะครับ ปรับตำแหน่งที่ผมขับสูง 180 นะ ขาเฮ้ย เหลือเฟือ เท้าสอดเข้าไปใต้เบาะหน้าได้ด้วย และหัวครับเหลือสบายๆ ใครว่าคันนี้รถเล็กต้องมาลองนั่งดูนะครับก็ถึงจะรู้ ไป เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับอัตราเร่งของเจ้าคันนี้นะภายนอกดูเหมือนเป็นรถพ่อบ้านนะครับแต่ต้องบอกว่าอัตราเร่งเนี้ยพลิก3เม็ดนะแซ่บซีดจริงๆนะครับผม0ถึง100เนี่ยเราลองจับดูทำได้นะครับในเวลา 4.79 วินาทีเร็วกว่าสเปคที่เขาเคลมไว้อีกนะสเปคเขาบอกว่า 4.9 วิส่วน 80 120 ครับทำได้ใน 2.94 วินาที นับ 1 2 3 ยังไม่ถึง 3 ดีอะถึง 120 แล้ว เพราะฉะนั้นอัตราเร่งคันนี้หายห่วงเลยไวมากๆนะ เรียกว่าไวระดับเทียบชั้นแบบซุปเปอร์คาร์รถน้ำมันบางคันได้ด้วยซ้ำไปนะ ไม่ธรรมดาเลย ส่วนช่วงล่างนี้ก็ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link นะครับ แต่ว่าต่อให้เซ็ตมันดียังไงอ่ะ มันก็ขับได้แค่ 180 นะ เพราะเป็น top speed ที่เขาล็อกเอาไว้นะเพราะรถ Volvo ทุกคันเขาบอกว่าเขาห่วงใยคนขับและคนนั่ง เขาก็เลยมีการล็อกความเร็วเอาไว้หลายปีแล้วนะครับ รถทุกคันของ Volvo เขาเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี้ยเป็นแบบลิเธียมนิกเกิล rich เขาบอกว่าเป็นแบบนั้นนะ ความจุครับอยู่ที่ 78 กิโลวัตต์อาวเคลมว่าวิ่งได้ไกลสุดครับ 500 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC แต่เท่าที่เราลองจริงๆเนี่ยไม่น่าจะถึงนะ ขึ้นอยู่กับเท้าของเรานะฮะว่าเราแบบขับเร็วแค่ไหนนะครับ ถ้าขับเรื่อยๆเนี่ยอาจจะได้แบบ 350 หรือมากกว่านั้นนิดหน่อยนะ แต่ถ้าขับแบบเท้าหนัก โห300 กิโลเมตรหรือ 300 นิดเดียวเท่านั้นเองแหละนะครับมันขึ้นอยู่กับเรา อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าในรถเนี่ยมันกินไฟมากแค่ไหน ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนั้นที่ว่าคือระบบแอร์ครับเป็นส่วนที่กินไฟในรถมาก ถ้าเราได้ฟิล์มดีๆครับช่วยป้องกันความร้อนจากข้างนอกเนี่ยลดความร้อนเข้ามาในตัวรถ ก็สามารถทำให้แอร์ทำงานเนี่ยเบาลง แล้วก็ประหยัดไฟขึ้นได้ด้วย อย่างคันนี้ที่เราติดฟิล์มนะครับ V Cool Black XEV นะเฮ้ยมันกันความร้อนได้ดีจริงๆเนี่ยมันก็จะทำให้แอร์เนี่ยทำงานเบาลง ความเร็วในการชาร์จครับ DC เนี่ยรองรับเร็วสุดนะครับอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์นะชาร์จแบตจาก 0 ถึง 80%เนี่ยใช้เวลาแค่ 28 นาทีเท่านั้นไวมาก ส่วนการชาร์จ AC ครับสามารถรองรับได้สูงสุด 11 กิโลวัตต์นะครับถ้าเราติดที่บ้านเนี้ยไฟ 3 เฟสเนี่ยก็ใช้เวลาชาร์จเนี่ยแค่ 8 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นการชาร์จ AC นะครับทั่วไปไฟบ้านเฟสเดียวเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ที่ 12 ชั่วโมงนะสำหรับการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์โดยรวมเวลาออกไปต่างจังหวัดเนี่ยชาร์จแป๊บเดียวไฟก็กลับมาแล้ว ส่วนเบรกคันนี้ครับเป็นแบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ พอทำงานร่วมกับระบบ Regenerative Braking ที่ให้โหมด One Pedal มาให้ด้วยเนี่ยถือว่าเบรกได้โอเคเลยนะครับเพราะว่ามันหน่วงความเร็วแล้วก็ไปปั่นไฟเนี่ยเก็บไว้ในแบตเตอรี่ และก็ยังมีเบรกอีกชุดหนึ่งเนี่ยไว้ช่วยชะลอความเร็วได้ด้วยทำได้ดี และ One Pedal ที่เขาให้มาเนี่ยมันจำค่าด้วยนะ ดับรถปุ๊บขึ้นมารถขับใหม่ ปุ่ม One Pedal ก็ยังอยู่ยัง on ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับโดยรวมถือว่าสมรรถนะคันนี้เยี่ยมไปเลย
ระบบความปลอดภัยทาง Volvo ก็ต้องจัดมาให้เต็มพิกัดสมกับเป็น Volvo for Life เฉพาะเรื่องนี้อยู่แล้ว ที่เด่นๆ ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 6 จุด พร้อมกล้องมองรอบคันแบบ 3 มิติ Blind Spot เตือนมุมอับสายตา ไฟหน้า LED Active High Beam ปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบป้องกันเมื่อรถวิ่งตกถนน ถุงลมนิรภัย 7 จุดรอบคัน พร้อมที่หัวเข่าคนขับ และระบบช่วยขับขี่ Pilot Assist หรือที่เรารู้จักในชื่อ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานได้เนียนกริบ ถ้าเส้นเลนถนนชัดจะควบคุมรถให้อยู่กลางเลนได้นิ่ง แค่แตะประคองพวงมาลัยแค่นั้นเอง แม้ว่าระบบ safety ของ Volvo จะอัดมาให้แน่นเต็มคัน แต่ระบบไม่ได้แจ้งเตือนเราจนน่ารำคาญ ระบบจะคอยระวังให้เราเหมือนเพื่อนที่คอยอยู่ข้างหลัง และเผยตัวออกมาเตือนหรือคอยช่วยเราทั้งก่อนและหลังเกิดอุบัติเหตุ Volvo XC40 รุ่นไฟฟ้าล้วนจะมีราคา 2,690,000 บาท และมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ได้แก่สีขาว สีเทา สีเขียว สีฟ้า สีดำ และสีเบจ Bright Dust คันที่เรารีวิว ซึ่งเป็นสีเฉพาะไม่มีให้เลือกใน C40 คันจริงสีสวยดูดีเหมือนสี rose gold อ่อนๆเลย
และทั้งหมดนี้ครับคือที่สุดพาทุกคนมารีวิวเจ้า Volvo XC40 Recharge Pure Electric รถไฟฟ้าล้วน 100% ชื่อยาวๆคันนี้นะครับผม และสำหรับใครครับที่สนใจฟิล์ม V-Kool Black XEV ที่ผลิตด้วย Advanced Nano Technology ไม่บล็อกสัญญาณทุกชนิด ดีไซน์มาเพื่อรถไฟฟ้าและรถไฮบริดโดยเฉพาะนะครับผม รองรับการใช้งานสัญญาณดิจิตอลและยังกันความร้อนได้ดีแบบนี้นะครับ ทักไปเลยครับที่ Facebook หรือ Line @VKool Thailand แล้วบอกว่ามาจากที่สุดรีวิว รับส่วนลดไป 7,000 บาท จาก 20,000 กลางๆครับ เหลือเริ่มต้น 17,000 บาทเท่านั้นคือราคาดีมากนะ และอย่าลืมครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอารถไปติดฟิล์มได้ที่ไหนแล้วเนี่ย